สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับ เข้าสู่ห้องเรียนประวัติศาสตร์กับครูอนุกูลครับ วันนี้เราจะพบกันกับหน่วยที่สอง เวลาศักราชและวิธีการทางประวัติศาสตร์ครับ หน่วยที่สองนะครับ เวลาศักราชและวิธีการทางประวัติศาสตร์ อย่างแรกที่เราต้องรู้จักกันก็คือการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ซึ่งประวัติศาสตร์ของมนุษย์ของเราเนี่ยมีช่วงเวลาที่ยาวนานมาก ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีการแบ่งยุคสมัยออกเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษาและก็การพูดถึงนะครับ อย่างแรกก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยก่อนประวัติศาสตร์กับสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยมีการแบ่งแยกโดยการใช้ลายลักษณ์อักษร หรือว่าการประดิษฐ์ตัวหนังสือขึ้นมานะครับ เป็นเกณฑ์ในการแบ่ง ก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยเรายังไม่มีตัวหนังสือ ดังนั้นเราจึงมีการแบ่งโดยการใช้เทคโนโลยีหรือเครื่องมือเครื่องใช้ และก็การดำรงชีวิตของผู้คนเป็นหลักนะครับ ถ้าใช้เครื่องมือเครื่องใช้ในการแบ่งจะได้แก่ยุคหินและยุคโลหะ ยุคหิน เป็นยุคที่เรามีการเอาหินมาประดิษฐ์ข้าวของเครื่องใช้ เช่น ขวานหิน นะครับ หอก มีด หรือ จักรหิน เราพบมากนะครับที่ แหล่งโบราณคดีวัดท่าโป๊ะบ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรีครับ และต่อมาคือยุคโลหะ เป็นยุคที่เราเริ่มมีการเอาสำริดเอาเหล็กมาประดิษฐ์ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ เราพบมากที่ บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีครับ และต่อมามีการแบ่งตามลักษณะการดำรงชีวิตของผู้คน อันนี้แก่อันแรกเนี่ยเรายังอยู่ในถ้ำ ก็ใช้ชีวิตแบบ การล่าสัตว์เก็บของป่า ต่อมาเราจึงย้ายจากถ้ำไปอยู่ใกล้แม่น้ำมากขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มรู้จักการเพาะปลูก ยุคนี้เราเรียกว่ายุคสังคมเกษตรกรรม หลังจากนั้นเมื่อเราเริ่มมีครอบครัวเยอะขึ้น มีหมู่บ้านเยอะขึ้นนะครับ ก็ได้พัฒนาจากชุมชนกลายเป็นเมือง จากเมืองก็กลายเป็นอาณาจักรในที่สุดครับ ต่อมาสมัยประวัติศาสตร์สามารถแบ่งได้อยู่สองช่วงใหญ่ๆนะครับ โดยใช้เกณฑ์ตามแบบสากลและแบบไทยนะครับ ถ้าตามแบบสากลอย่างแรกก็คือประวัติศาสตร์สมัยโบราณในยุคของอารยธรรมต่างๆนะครับ เราเริ่มต้นเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์โดยการที่มีอารยธรรมเมโสโปเตเมียเกิดขึ้น และเริ่มจดบันทึกโดยการใช้อักษรที่เราเรียกว่าคูนิฟอร์มหรืออักษรรูปลิ่มนะครับ ต่อมาเป็นสมัยกลาง แล้วเป็นสมัยใหม่และจึงเป็นร่วมสมัย ร่วมสมัยเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ จนถึงปัจจุบัน ต่อมาสมัยประวัติศาสตร์นะครับของเอ่อที่นับตามแบบไทย อันแรกคือแบ่งตามอาณาจักรได้แก่อาณาจักรทวารวดี ละโว ศรีวิชัย และตามพอลิงครับ หลังจากนั้นเราจึงแบ่งตามราชธานีได้แก่สุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ครับ แบ่งตามแบบไทยแบบที่สาม ก็คือการแบ่งตามระบบการปกครอง ได้แก่สมัยสมบูรณาญาสิทธิราชย์และสมัยประชาธิปไตย สมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ เป็นการปกครองที่พระมหากษัตริย์มีอำนาจสูงสุด ส่วนสมัยประชาธิปไตยที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็คือระบบการปกครองที่ให้สิทธิ์และอำนาจกับประชาชน จนถึงปัจจุบันครับ สอง การนับและการเทียบศักราชในประวัติศาสตร์ เรามาดูกันครับ เรามักจะรู้จักพศหรือพุทธศักราชนะครับ เป็นศักราชที่เกี่ยวข้องกับ พุทธศาสนานะครับ ประเทศไทยเริ่มใช้เมื่อสมัยพระนารายณ์มหาราช และเอากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะตาม แบบสมัยของโลกนะครับ ที่นิยมใช้ศักราชทางศาสนานะครับ ในสมัยรัชกาลที่หกนั่นเอง ต่อมาจุลศักราชตัวย่อคือจอจานสอศาลานะครับ เป็นจอสอ นิยมใช้มากในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย เช่นเดียวกันกับมหาศักราชนะครับ ซึ่งมี การเกิดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศอินเดียนะครับ ไทยเราก็นำผ่าน ได้รับมาผ่านทางขอมหรือเขมร และก็มีการพบในหลักฐานสมัยสุโขทัยและอยุธยาตอนต้นครับ ต่อมาศักราชต่อมาคือคริสต์ศักราช คือศักราชที่มีคนนิยมใช้มากที่สุดนะครับ คริสต์ศักราชเนี่ยเป็นศักราชของคนที่นับถือศาสนาคริสต์ เริ่มนับเมื่อพระเยซูประสูตินะครับ ต่อมาคือรัตนโกสินทร์ศกตัวย่อคือรอเรือกับสอศาลานะครับ เริ่มใช้เมื่อรัชกาลที่ห้าริเริ่มขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการนับปีที่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันนี่แหละนะครับ แล้วก็มีการเลิกใช้เมื่อรัชกาลที่หกครับ สุดท้ายคือฮิจเราะห์ศักราช ตัวย่อคือฮอ ฮอนกฮูกนะครับ สอศาลา เป็นศักราชของชาวมุสลิม เริ่มนับเมื่อนบีมุฮัมมัดเริ่มอพยพชาวมุสลิมจากนครเมกกะไปยังมะดีนะห์ เป็นศักราชเดียวนะครับที่มีการนับตามจันทรคติ การเทียบศักราชนะครับ หลักเกณฑ์การเทียบ เราจะใช้ศักราชที่มีอายุมากที่สุด ก็คือพุทธศักราช ลบด้วยปีที่มันห่างกัน ตัวอย่างเช่นนะครับ มหาศักราชเกิดทีหลังพุทธศักราชอยู่ หกร้อยยี่สิบเอ็ด ปี ดังนั้นเวลาเราจะเทียบเราก็ต้องตั้งพุทธศักราชขึ้น แล้วก็ลบด้วย หกร้อยยี่สิบเอ็ด ปีที่ห่างกัน จะได้เป็นมหาศักราชนะครับ เช่น ปัจจุบันเป็นพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ลบด้วย หกร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นปีที่ห่างกัน เท่ากับว่าปีนี้จะเท่ากับ มหาศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ถูกต้องไหมครับ เก่งมากนะครับ ศักราชอื่นก็ทำคล้ายๆกันนะครับ เรื่องต่อมานะครับคือวิธีการและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ วิธีการทางประวัติศาสตร์คืออะไร วิธีการทางประวัติศาสตร์คือขั้นตอนต่างๆที่ใช้ในการศึกษาทางประวัติศาสตร์นะครับ ขั้นตอนต่างๆได้แก่ หนึ่ง การกำหนดหัวข้อเรื่องที่จะศึกษาหรือที่ตัวเองสงสัยอยากรู้ สอง การรวบรวมหลักฐาน ซึ่งสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผลงานที่เรากำลังศึกษาอยู่เป็นอย่างยิ่ง สาม การประเมินคุณค่าของหลักฐานหรือการวิพากษ์ ซึ่งประกอบไปด้วยการวิพากษ์ภายนอกและการวิพากษ์ภายใน การวิพากษ์ภายนอกก็คือการพิจารณาหลักฐานภายนอกว่ามีลักษณะเป็นเช่นไรนะครับ สอดคล้องกับยุคสมัยนั้นหรือไม่ และต่อมาคือการวิพากษ์ภายใน คือการที่ประเมินคุณค่าจากข้อมูลที่เราได้นะครับ ว่าหลักฐานนั้นมีความสำคัญอย่างไร และต่อมานะครับ สี่ การวิเคราะห์สังเคราะห์และจัดหมวดหมู่ เมื่อเราได้หลักฐานมาแล้ว เราก็ต้องไปวิเคราะห์ว่าหลักฐานที่เราได้นั้นมันเกี่ยวกับเรื่องอะไร มีความสมบูรณ์ไหมนะครับ มีการจัดหมวดหมู่อยู่กับอะไร และเขาต้องการบอกอะไรจากหลักฐานนั้น และสุดท้ายเราจึงเอามาเรียบเรียงและนำเสนอนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมาก เนื่องจากว่าเป็นขั้นตอนที่มันจะเป็นการสรุปว่าสิ่งที่เราศึกษามานั้น มันมีความถูกต้องสอดคล้องต่อเนื่องอย่างไร หลักฐานทางประวัติศาสตร์ของไทยนะครับ สามารถแบ่งออกเป็นสองส่วน หนึ่ง คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่นการจารึกหรือการจาร การจารึกที่สลักลงบนแท่งหรือแผ่นหิน เราเรียกว่าศิลาจารึก การจารึกลงบนแผ่นทองคำเรียกการจารึกลานทอง จารึกลงบนแผ่นเงินเรียกจารึกลานเงิน การจารลงใบลานเราเรียกว่าหนังสือใบลานนะครับ ศิลาจารึกมีความคงทนมากที่สุดเนื่องจากว่าเป็นแท่งหิน มันจึงสามารถอยู่ข้ามกาลเวลาได้นานมากที่สุดนะครับ ต่อมาลายลักษณ์อักษรชิ้นต่อมาคือพระราชพงศาวดารเป็นการจดบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์โดยตรง หลักฐานประเภทที่สองคือหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ส่วนใหญ่เป็นหลักฐานประเภทโบราณคดี โบราณวัตถุ เป็นหลักฐานที่มีคุณค่าให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ได้อย่างมาก และควรใช้ประกอบกับหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและมีการตรวจสอบร่วมกันด้วยนะครับ จากที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ซ้ายมือของเรานะครับ คือไหบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี ตรงกลางนี้คือหม้อสามขาพบที่จังหวัดกาญจนบุรี
เป็นไงบ้างครับ ง่ายกว่าที่คิดใช่ไหม อย่าลืมทำใบงาน แบบทดสอบ และก็ทบทวนบทเรียนในหน่วยที่สองนี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่หน่วยที่สามครับ